เพื่อนๆโอ้ตัวใหญ่ด้วยเว้ยตัวใหญ่ โอ้ ยอดเลยครับ
โอ้
แน่นอนเลยครับนี่ครับเดี๋ยวไปดูผลงานเลยครับเพื่อนๆครับตามไปดูผลงานนะครับ
นี่ครับ
โอเคครับผม ได้โอ้ปลาหมอกระโดดแล้ว โอเคปิดกล้องก่อน สวัสดีครับผม พบกับเล็กฟิชชิ่งยะลากันอีกแล้วนะครับ ในยามเย็นวันนี้นะครับก็มาตกด้วยตะกร้อตาข่ายนะครับก็ใช้ตะกร้อตาข่าย เบอร์4นะครับ ท่านผู้ชมเบอร์4นะครับ ก็ตกปลานิลนะครับปลานิลตรงนี้เป็นหมายใหม่นะครับก็ไม่ได้มาตกนานแล้วเคยมาตก ครั้งสองครั้งแล้วครับตอนกลางคืนครับแต่วันนี้ก็ได้เวลา ว่างนะครับก็เลยมาตก นานๆจะได้ออกมาสักครั้งนะครับช่วงเย็นๆส่วนมากผมจะว่างช่วงกลางคืนนะครับกับเฉิมกองกอยนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะครับมีเวลาแค่2 ชั่วโมงครับว่าจะได้ตัวไม่ได้ตัวนะครับเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยว รอติดตามรับชมนะครับ ใช้คันเบ็ดทั้งหมด2คันนะครับเพื่อนๆตะกร้อตะข่ายครับก็ผมก็ชวนบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับช่วงกลางวันแกไม่ว่างครับพอดีติดภารกิจนะครับ
ตะกร้อตะข่ายนะครับ
ก็เลย มากับเฉิมกองกอยนะครับ ก็ว่างนะครับวันนี้ เดี๋ยวก็ คลิปต่อไปก็จะไปหว่านแหบ้างนะครับสลับไปมานะครับใส่เบ็ดหว่านแห แล้วก็ดักกัดนะครับ ก็หาอยู่หากินนะครับว่าจะได้ไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อนๆ
ครับ
ก็ไป รับชมกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับเพื่อนๆสุดยอดเลยครับพี่หลาม
สุดยอดครับพี่หลาม
เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักก่อนนะครับท่านผู้ชม ติดแล้วมั้ง ใช่ไหม
มา
แต่ว่าอยู่มันติดเลยนะ
โอ้โห สัตว์ลงตาดู
น้ำมันตื้นไปหน่อยนะ น้ำตื้นแล้วปลาเยอะ
สัตว์ลงตาดูนี่
ลูกปลานิลเยอะนะครับ เป็นฝูงเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะจะได้กี่ตัวนะครับท่านผู้ชม
สัตว์ลงตาดู
โอ้ตรงนู้นเยอะเลยเดี๋ยวผมเลื่อนไปตรงนู้นดีกว่า
โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุกนกน้ำ
โอ้มันนอกน้ำเหรอ มาแล้วครับหนึ่งตัวหลุดหลุด หลุดหลุดหลุด
นกน้ำนกน้ำ
เจิมไอเดือนไอ้นี่เลย ไอ้นั่นเดือนในต่ำเลย เดือนในถึงแก่ทุนเลย ไอ้ถึงทุนเลย พอน้ำตื้นไงต้องปรับระดับก่อน
อย่าไปตัดที่เขาที่นั่นแบตก่อน เต็มเลยนี่
ก็มีพี่ๆน้าๆครับมาตกปลานะครับตรงนี้ก็ตอนเย็นๆก็มี พี่ๆน้าๆมาตกปลากันเยอะนะครับ ก็ตกที่ทางน้ำไหลตรงนั้นครับหน้าปากท่อนะครับ
มาเลยครับ
โอ้มาแล้วครับหนึ่งตัว มาแล้วครับเพื่อนๆดูครับ ดูครับ โอ้ ชมถือชูหน้ากองดิ ถือไอ้นั้นเลย มาแล้วครับ หนึ่งแต้มนะครับท่านผู้ชมโอ้โห เก็บ
ถือก่อนถือก่อนนี่ ถือขั้นก่อน
ลุดเดี๋ยวลุด ก็ได้แล้วครับหนึ่งตัวเดี๋ยวจะเอาไป ทอดพริกไทยนะครับทอดขี้มิ้น ไว้กินกับข้าวนะครับ ค่ำคืนนี้ ก็ฝูงปลานิลเยอะครับ
ได้ตัวแล้ว
ถ่ายไปที่ทุ่นด้วยถ่ายไป ลูกคอกเยอะปลาเยอะครับ ดูครับ ของลุงเฉิมได้แล้วหนึ่งตัวของลุงเล็กยังไม่ได้เลยตอนนี้ เดี๋ยวก็รอรับชมนะครับของลุงเล็ก ก็มีเวลาอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ว่าจะได้กี่ตัวนะครับเพื่อนๆ ของลุงเฉิมหน้าติดหลามั้งผมว่า <coughs> ตายนู้นด้วย เดินตามพ่อมา ได้กี่ตัวแล้ว อ๋อได้ตัวเล็กตัวนึงใช้ตกเหยื่อไส้เดือนเนี่ยเหรอ
หาสำเร็จปั้นๆแล้ว
อ๋อถ้าใช้แบบตะกร้อตะข่ายดีกว่าอะไรมันติดโอกาสติดสูงไงเราไม่ต้องใช้เหยื่อไง บางทีถ้าน้ำมันลึกสักหน่อยสวยเลยมันน้ำมันตื้นไงแต่ถ้าติดมันติดมาเป็นแผงไงขึ้นมา เป็นแผงมาเลยอ่ะปลา
ลองเล่น
ลองดู อันนี้เราไม่ต้องใช้เหยื่อไง อันนี้ต้องใช้เหยื่อใช้อาหารเนี่ย ลำอะไรแบบนี้ปั้นใช่ไหม โอเค
ปลานี่เหนียวอยู่ไหนเนี่ย
ปลานิลส่วนมากปลานิลเยอะ ตอนเย็นๆเลยมันขึ้นเต็มหมด ผมมาสำรวจหลายวันแล้วกัน นู่นเห็นไหมขึ้นมาเป็นแถวเลยไหมเป็นแผงเลย
มีแขกเรียบร้อยแล้วนะ
บางคนก็ลงกัดไง บางคนก็ลงกัดนะครับท่านผู้ชมลงกัด ถ้ากัดก็ติดเป็นลานาวเลยครับติดเป็นแถวเลย ก็ฝั่งนู้นก็ พี่ๆน้าๆก็มาตกหน้าปากน้ำนะครับทางน้ำไหลนะครับ น้ำไหลมาจากสวนขวัญเมืองนะครับท่านผู้ชม เวลาฤดูฝนก็น้ำจะขึ้นมา ประมาณ 3-4 เมตรนะครับตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้ ปลาขึ้นเยอะตรงนี้ลองดูดิ เอ้ย ขึ้นบนฝั่งเลยนะ โอ้ย ลองดู มาตกบ่อยไหม เพิ่งมาครั้งแรกอ๋อ เวลาน้ำขึ้นช่วงหน้าฝน โอ้ปลาเยอะ ไซส์ใหญ่ๆเยอะนะ ช่วงนี้น้ำมันยังไม่ฝน อะ ส่วนมากใช้ไส้เดือนเลยไส้เดือนมันชัวร์กว่า ไส้เดือน มัน ตกได้ตลอด แต่มันหายากไส้เดือน
นี่เล่นในนี้ให้แกมาเล่นแก
อ๋อแกชอบเลย
ขี้เกียจหาไส้เดือนก็เลยซื้อให้ได้เล่นนะ
ไส้เดือนมันกินเร็วไง <coughs> กินเร็วปลามันชอบ เดี๋ยวเราไปยิกปลาทางนู้นดีกว่าเข้ามานี้
นี่ครับหมายครับตัวหนึ่งที่สองครับ นี่มาเลยครับ ใช้สวยๆเลยครับ มาแล้ว ตัวที่สอง
ลองไปเล่นหน้าปากท่อดู นั่นเลย ครับเพื่อนๆตามมาเลยครับเดี๋ยวผม พาไปเล่นหน้าปากท่อดีกว่า หนูตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ครับ โอ้โห ปลาเยอะในนี้ปลาเยอะ ปลาเยอะ ก็มี คนมา พาลูกพาหลานมาดูปลานะครับ ได้ยังแบ่ ว้า โอ้ยลองดูครับ ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว มาแล้วครับ โอ้ มาแล้วครับหนึ่งตัวเดินมาใกล้ๆเลย โอ้หนึ่งตัวครับ นี่ครับท่านผู้ชมหนึ่งตัวครับ โอ้โหของลุงเฉิมได้กี่ตัวละ สี่ตัวละอ๋อไปที่ลุงเฉิม โอเคโอเค โอ้โห ติดเอาปลาไหมคะ เอาไปผัดเผ็ดเอาไหม ไม่เอาเหรอ ติดไหม
ได้แล้ว
เอาตายเลย ปลาเยอะนะครับเพื่อนๆ ไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ประมาณ 4-5 ตัวแล้วครับ ได้ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างครับปลาที่ได้เมื่อกี้นะครับ โอเค เอามาลุ้นกันเลยครับ สวย
ติดแน่
ติดแน่ครับติดแน่ลุงเฉิมว่าติดแน่ครับ ลุงเฉิมได้ไปหลายตัวแล้วลุงเล็กได้ตัวเดียวท่านผู้ชม <laughs> ช่วยลุ้นลุงเล็กหน่อยนะครับลุงเล็กได้แค่หนึ่งตัวตอนนี้ ลุงเฉิมได้ไป 4-5 ตัวแล้ว ลุงเล็กไปได้หน้าปากท่อน้ำนะครับ ทางน้ำไหล ลูกของลุงเจิมหนูทางนู้นเลยลุงเจิม ลุงเจิม ติดแล้วครับติดแล้วติดแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ
ครับท่านผู้ชมดูครับมาแล้วครับของลุงเฉิมมาอีกแล้ว ของลุงเล็กไม่ได้เลย ได้แค่หนึ่งตัว โอ้น่าจะตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
ได้ขนาดนี้โอเคอยู่ถือว่าใหญ่นะ โอเคครับ
โอ้
แน่นอนเลยครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับ
ตกด้วยตะกร้อตาข่ายแน่นอนครับการันตีครับได้ตัวแน่นอนครับถ้าตก ใช้เหยื่อไส้เดือนอะไร มันช้านะครับ แต่ว่าถ้าตกกับตะกร้อตาข่ายได้แน่นอนครับรับประกันเลยครับผมเพื่อนๆเอาไปลองใช้ได้นะครับโอเคครับ
โอเค
นี่ตรงนี้เลยชม โอเค เอาใกล้ๆเลย เดี๋ยวรอลุ้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสัก สองไม้เดี๋ยวก็ได้เวลาจะกลับบ้านแล้วครับ หมดเวลาครับผม ก็ตอนนี้ก็ ชั่วโมงกว่าแล้ว นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเล่นสักสองไม้นะครับ โอเคครับผม เผื่อมีลุ้นได้สักตัวสองตัวก็ยังดีตรงนี้นะเราเปลี่ยน ทำเลใหม่ทำเลใหม่ตรงนี้ เอาครับติดแล้วครับผม ของลุงเฉิมได้อีกแล้วครับหนึ่งตัวครับผม ท่านผู้ชมมาลุ้นเลยครับมาลุ้นด้วยกันครับผม ติดไหม โอ้ แน่นอนครับลุงเฉิม ก็มี คนมาดูปลาโอ้ดีสองตัวเลยโอ้ แน่นอนเลยครับไซส์ใหญ่ด้วยครับผม ดูครับเพื่อนๆโอ้โหแน่นอนครับ ลุงเฉิมนี่แน่นอนเลยชัดเจนเลยลุงเฉิม โอ้ ดูครับเพื่อนๆดูครับท่านผู้ชม โอ้โหแน่นอนเลยครับ โอเคครับผม เก็บใส่ถุงเลยพอได้กับข้าวแล้ว เอาครับติดแล้วครับติดแล้วครับผมโอ้โหของลุงเล็กติดแล้วครับรอบนี้ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับหนึ่งตัวครับผม นี่ครับผมของลุงเล็กครับมาแล้วครับ แน่นอนเลยครับ ใช้ตะกร้อตะข่ายไม่ผิดหวังครับได้ตัวแน่นอนครับแล้วก็เร็วด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาไปลองใช้ดูได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ จะกลับบ้านแล้วครับเวลาหมดนะครับ นะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับเพื่อนๆ ไปกันเลยครับตามมาเลยครับท่านผู้ชม ไปเชิญเก็บแล้ววะ เชิญ
มา
ได้ ถ่ายมาทางนี้เลย เดี๋ยวแล้วครับท่านผู้ชมของลุงเฉิมครับ ทุ่นกระตุกกระตุกแล้วครับ แน่นอนเลย ตกใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง โอ้ของลุงเฉิมมาอีกตัวนะครับ เอามาลุงเฉิมมาถุงมา โอเคครับ
สองตัว
สองตัวเลยเหรอ
แน่นอน
โอ้แน่นอนเลยครับลุงเฉิม
เอาหลุด
หลุดไปตัวหนึ่งครับ ได้ตัวเดียวครับโอเคครับ เดี๋ยวไปดูผลงานเลยครับเพื่อนๆครับตามไปดูผลงานนะครับ โอเคครับผม ปิน <coughs> โอ้ประมาณกี่ตัวนี่เฉิม
10ตัว
ได้ปลาหมอหนึ่งตัว
เอาหมอด้วย
โอเคได้โอ้ปลาหมอกระโดดแล้ว โอเค นับแรกก่อนนี่
ได้15ตัว
ถึงไหมวะ
ไปถึง มา10ตัว
10 ตัวเอา10 ตัว <coughs> ถือมาเลย ถือมา
โน่นดูเดี๋ยว
ไหนอะไอ้ตุนอยู่ไหน
อืม
อ๋อ หน้าปิดเหล่าเลยส่ง
อืม
เข้ามาอีกก็ได้ ไกลไปไหม โอเค เอาครับเพื่อนๆก็หมดเวลาแล้วครับก็ใช้เวลาตกปลา1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็มีผลงานให้เพื่อนๆได้รับได้ชมกันนะครับได้ปลานิลทั้งหมด ประมาณ 9 ตัวปลาหมอ1ตัวนะครับ
10 ตัว ใช่
ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ใช้ตะกร้อตะข่ายมาตกได้นะครับมันได้ตัวแน่นอนดีกว่าใช้ ตาเบ็ด เหยื่อไส้เดือนนะครับเหยื่อครอบจักรวาลนะครับแต่ว่าถ้าใช้ตะกร้อตะข่ายเร็วทันใจนะครับ
ติดเร็วติดเร็ว
ก็เอาไปทำไปทอด
ทอด
ผม
ได้มัน
พอได้กับข้าวนะครับวันนี้นะครับ ทอด กินกับข้าวอร่อยตำน้ำพริกนะครับ
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ อย่าเบื่อก่อนนะครับก็มีคลิปมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้รับได้ชมนะครับ ช่วงนี้ก็ผมว่างวันนี้ก็ว่าง ส่วนมากจะไม่ค่อยว่างกลางวันนะครับ ส่วนมากจะทำคลิปกลางคืนนะครับเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับก็ฝากติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆให้ผมด้วยนะครับเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆลงไปเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เชิมกองกอยกับลุงเล็กนะครับก็ลากันก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
ครับ สุดยอดพี่ดาม
สุดยอดเลยครับพี่หลามครับก่อนกลับได้อีก2ตัวครับผมสองไหม2ตัวนะครับเพื่อนๆโอ้ตัวใหญ่ด้วยเว้ยตัวใหญ่ โอ้ ยอดเลยครับพี่หลามก่อนกลับบ้านครับไม้สุดท้ายครับโอเคครับผม แน่นอนเลยลุงเฉิมยิ้มหน่อยไอ้อย่ายิ้มฟันหล่อเลย <laughs> โอเคครับหยอกลุงเฉิมหน่อยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ